ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่ผมโบสเดวินเดนใน Earth Defense Force ห้า นะครับผม อันนี้ผมอัดใน บนเครื่องเกม พี เอส สี่ นะผม เอา ไปกดผิดกดผิดขอโทษ โอเคครับ เริ่มกันเลย เอากด O กด O <laughs> เกมมันให้กด O หมดด้านไปกด X yes ขอประทานอภัยนะครับผม อันนี้เป็นเกมมาครับ ตั้งแต่ภาคแรกนี่น่าจะสมัย เพย์ สอง มั้ง อ่า อันนี้เขาให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ เป็นตั้งชื่อรหัสเข้าเซฟของเราครั้งแรกนะครับ อ่า คือสร้างสร้างรหัสไว้เป็นไอ้นี่แล้วกัน ชื่อผมเนี่ยแหละ โบท โอเคครับ อ่ะ ผมจะรีบไปอย่างไวครับ ไม่ให้เสียเวลาท่านผู้ชมเด็ดขาด ตัวละครภาคนี้มีทั้งหมด สี่ ตัวละคร แล้วเมื่อก่อนจะมีเพียงแค่สอง เราสามารถเล่นสองคนได้นะครับผม อันนี้เล่นแบบ อ่า online mode เราสามารถที่จะ อ่า เข้าเล่นเจอกับผู้เล่นคนอื่น อันนี้ผมจะเล่น offline mission mode นะครับผม เนื่องจากผมจะเล่นแค่ผมผมคนเดียว นะจ๊ะ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค พอถึงก็เข้ามานี่ก็จะอันแรกจะเป็นหน้า start mission นะครับผม ส่วนอันนี้เข้ามาเนี่ยเราจะเป็นการเลือกตัวละครนะครับว่าเราจะเล่นเป็นตัวละครคนไหนนะครับผม อ่า นี่มันก็จะมีตัวละครพวกนี้ เข้าไปเช่นคนแรกเป็นทหารเดินเท้า เอาเลือกกด O พอกด O เข้ามาปุ๊บมันก็จะมีอาวุธให้เราเลือกอยู่สองแบบ นั่นคือปืนกลที่เรามีเนี่ย พี เอ เนี่ย พี เอ สิบเอ็ด กับ อันเนี้ย บาซูก้าเนี่ย แกเนต เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม สามหนึ่ง อันนี้ก็เป็นปืนของสองช่องสองกระบอก อันนี้จะเป็นพวกชุด อ่า น่าจะชุดเกราะของเรานะ อันนี้เป็นสีครับ สีตัวละครเราสามารถเลือกสีได้ เราจะสามารถปรับแต่งสีได้ว่าเขา เป็นสีไหน เอ้ย เอ้ย ว่าสีนี้ดูสว่างตาดี ปกติผม ผมจะชอบอยู่ ไม่กี่สีครับ น้ำเงินขาวดำชมพู เอาสีนี้ดีกว่า อืม มันออก ออกเกือบขาว โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวละครอื่น เนื่องจากผมจะเล่นตัวละครนี้ก่อนเป็นตัวแรก อันนี้เข้ามาไม่มีอะไรครับ มันก็เป็นเพียงแค่ อ่า หน้าตารางเวลาที่เราเล่น อันนี้เป็นค่า setting ของ ของตัวเกมครับ ไม่ต้องไปปรับมัน ช่างมันทิ้งมันไว้งั้นนะ อันนี้คือกลับเพื่อออกไปอีกหน้าหนึ่งนะครับผม เราจะเริ่ม mission กันเลย อ่ะ mission แรกก็มีระดับให้เลือกอยู่สามระดับนะ ก็คือ easy normal hard เอา normal ไปก่อนเพื่อความ ไม่ยากแล้วไม่ง่ายเกินไป
You must be the newbie. Shall we start? Our job today is to direct traffic. You see, today is open house, and we're expecting a lot of visitors. It's gonna be a busy day.
เอ้ยเดี๋ยว
Help me! You might be familiar with directing traffic, but there are tanks and powered exoskeletons in the base.
อ๋อ เขาพูดเอ้ยเดี๋ยวขอโทษที ไม่มีซับเหรอ แย่แล้วเหมือนเหมือนจะไม่มีซับ อันนี้เขาเป็นการแบบพูดบอกอธิบายในการเริ่มเล่นของเรานะครับ ทางซ้ายสุดตรงนั้นจะมีอยู่ สองร้อยทับสองร้อย นี่คือพลังชีวิต สองร้อย แล้วก็เลือด สองร้อย อ่ะ จบฉากมูวี่ผมนี่คือเดินนะผมกำลังเดินอยู่นะครับ อ่ะ เยี่ยมเขาบอกเยี่ยมมาก อ่ะ คือในการใช้หมุนเอา เยี่ยมมาก เป็นการสองอ่ะ อาร์ สอง แอล สอง คือกระโดดนะครับผม กระโดดให้เขาดู เยี่ยมมาก มันเป็นการสอนอธิบายเบื้องต้นนะ อ่ะ หยุด อืม อ่ะ เขาบอกให้เราหยุด นั่นคือคำสั่งมือนะครับผม แต่แต่เราก็จะวิ่งตาม
The bottom of the base is huge. It's easy to get lost.
Monsters! Run! Run!
เอาเสียง
Don't worry, it's fine.
อ๋อโอเค เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่หยุดก็สั่งให้เราตามว่ามีสองอย่าง <laughs> เอ้ย ผมนี่แม่งโคตรมั่วเลยนะ อืมโอเค อันนี้เป็นเริ่มด่านแรกของเรา เอ้า ทำไมไฟดับมืดอย่างนี้
Normal soon.
อ๋อ เป็น เป็นโหมดของไอ้นี่ครับ ตัวละคร เขาให้ดูว่าถ้าเกิดเราเข้าที่มืดแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะฮะ
I'm opening the gate now.
โอเค วิ่งตาม เฮ้ย เขาวิ่งไปไหนกันอะ
Watch out for incoming vehicles.
โอเคครับ เราต้องตามคนนี้ไปฮะ
Exoskeleton hits like a truck.
เออมันไม่มีซับผมฟังแล้วผมแปลไม่ออก โอ้โห คนก็วิ่งอยู่ตรงนี้ยังจะมาไอ้นี่กันอีกเหรอ ถ้าเราดันคันโยกน้อยๆเนี่ย อนาล็อกเนี่ย มันจะเป็นแค่วิ่งไม่เยอะ
Jokes like these.
ยิ่งดันสุดมันก็จะเป็นการวิ่งเร็วขึ้น มันต้องปรับเอาฮะ เห็นนะ เพื่อการวิ่งตาม เพื่อการวิ่งตาม
Vehicle only lane. Don't get hit.
อ่ะไปไหน ไปไหน อันนี้เป็นด่านแรก mission แรกเลยนะครับผม ของ Earth Defense Force อันนี้เราจะเป็นหน่วยเอ่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์โลกนะครับผม เราสามารถกดเลือกคำได้ด้วยแหละ อ่า ขอบคุณ Hey me ขอความช่วยเหลือ โอ้ wait very อันนี้ sorry ขอโทษ อันนี้คือ EDF คือชื่อหน่วยทีม EDF เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว yes เปิดไฟแล้ว คือมันมืด โอเคครับ มันมืด วิ่งดูตูดผู้ชายไปก่อนนะฮะ อะไรอะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับว่าเราฐานทัพของเรากำลังถูกบุกรุกนะครับโจมตี และไอ้ข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะขอดูก่อนไม่ได้เหรอโอเคเราเปลี่ยนฝั่ง ดูสิ ดูสิ เห็นไหมตอนนี้ผมยังไม่มีปืน ไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ นั่นคือหุ่นยนต์ครับผม หุ่นยนต์ของฝั่งเราโอ้อย่างกับกันดั้ม อือหือ เดินทีพื้นสะเทือน จอยสั่นสะเทือนไปทั้งจอยเลยนะฮะ วิ่งเข้าไป
Make a turn here.
สีฟ้าในแผนที่นั่นคือกลุ่มเพื่อนเรานะครับผม มันจะเป็นตัวบอกว่าเพื่อนเราอยู่ในรัศมีของแผนที่ตรงนี้ไหมอะไรไหม
This is not a drill.
ฮะ เมื่อกี้ มันว่าอะไรนะ
Maybe something did happen.
ฟังไม่ทัน เหมือนเขาก็เลยวิ่งไปแล้วก็บอกอธิบายเราไปว่า
No need to be nervous. Behind this gate is...
อ่ะ ดีมาก ทำได้ดีมาก โอ้ย ถูกง่าไปแล้ว แล้วจะช่วยไงล่ะเนี่ย ปืนเปินไม่มีเลย ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
Fire! Fire!
นี่ไงไง หน่วยช่วยเหลือมาแล้ว อาจารย์สอนเราโดน โดนเขมือบไปแล้ว ตายครับผม สีแดงๆนี่คือพวก พวกมดนะครับ มดปลวก เฮ้ย เฮ้ย สีเขียวๆนี่ เดี๋ยวนะ อ๋อ สีเขียวๆนี่ในแผนที่มันจะคือของครับที่เราจะนี่ครับ มันมีพลังชีวิต อันนี้เขาให้วิ่งไปทางนู้นครับ ให้หนีไปทางนู้น
What the heck are these things?
ช่วยคนเจ็บเหรอ
I've never seen creatures like these before.
ไม่เจ็บหรอกมันตายแล้วเนี่ย
They aren't surviving dinosaurs, are they?
เหมือนเราจะต้องคอยเดินตามพวกเขาไปแล้วมั้งครับเนี่ย
Well, that was
เราเป็นน้องใหม่
Who is this?
โอเค
Are you all right? You are a civilian, aren't you? Come,
อันนี้คือหน่วย
I'll give you a weapon.
อี edf นะครับผม หน่วย Earth Defense Force หน่วยทีมพิทักษ์โลก มืดอีกแล้ว โอเค ไอ้นั่นโดนเขมือบ พาเรามา
This is an emergency.
ฝึกเป้ายิง
The base is being attacked by monsters.
เราจะต้องยิงเป้าพวกนี้ นายทำได้ ไหมฮะไอ้น้องใหม่
Don't know what they are and how many there are, and we don't know how they infiltrated us.
เพื่อ พิสูจน์ความสามารถของตัวเจ้าเอง
We can't make contact with the ground. We are isolated. Before the reinforcements arrive, we are on our own. That is why I'm arming you.
อืม
As soldiers, and it's our duty to protect civilians. Although I would like to guarantee your safety, I can't make that promise as long as the identity of the enemy is unknown. Use your weapon to protect yourself if you're in danger. Now I'm going to teach you how to use it.
อืม ตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถเปิดซับแล้วฟังได้นะครับผม ผมก็ฟังและจับใจความเอาว่าเขาแค่ให้ให้ให้เรามาฝึกยิงนะผม กด อาร์ สอง เพื่อยิงนะครับผม แค่ยิงยิงเป้าพวกนี้ให้พังนะ อันนั้นหลอกขวานี่คือผมใช้ในการหมุนเล็งยิงนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย ตึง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 
That's right.
ดีมาก กดสี่เหลี่ยมเพื่อเติมลูกกระสุนสุดยอด
Good.
กด อาร์ หนึ่ง เพื่อเปลี่ยนปืน
That's it.
จัดการ ยิงตูม จัดไปครับ อันนี้เป็นการบอกสอนเลยนะครับว่าเราในการยิงของเรานะฮะ ตุ้ม แล้วก็อันสุดท้าย เรียบร้อยไหม อันนี้ยังไม่พังอีกเหรอ
You got talent.
โอเค กด แอล สอง นี่ครับ นี่ครับผม กด แอล สอง ทำอย่างนี้ กด R อันนี้เป็นการวิ่งพุ่งชาร์จ อ่า มันเป็นการสอนบอกอธิบายนะครับ
Not bad.
โอเค ผ่าน
Guess now you won't get in your own way.
next level
Good.
แล้วไง ต่อ
Come with me.
ผมเปลี่ยนปืนกลับแล้ว อันนี้คือเป็นการสอนสอนตัวเรา
The blast door came down and the alert system was triggered.
นะครับ เพื่อเข้า เข้าไปเป็นหนึ่งใน หน่วย Earth Defense Force นะฮะ
Looks like we have to take a detour.
I see.
แต่ผมไม่ค่อยได้กดหรอกครับ ไอไอตัวตัวอื่นอ่ะ
I can unlock the blast doors and then everyone can escape.
ก็จะใช้แค่เล็งเนี่ย ยิง ซูมไม่น่าจะมี อันนี้กระโดด ถ้าเกิดเชียงเชียงด้านข้างมันจะเป็นการพุ่งตัวหลบแบบนี้นะฮะ นี่คือโกโก้ผมกด L อยู่นะ L สองเนี่ย L สองโอเค
I'll take the lead. You guys watch my back and stay close.
เวียนหัว พร้อมครับผม
Hey, civilian, you might be running into some monsters.
เราจะได้ ยิงแล้วตามมา ทางน้องใหม่ วิ่งตามอยู่ครับ
Take care of yourself, got it?
เราจะไปถล่มพวกมันก่อน เคลียร์ซะแล้ว ยังไม่ได้ยิงใครเลย โอ้ ขึ้นแจ้งเตือนทางซ้ายใหญ่เลย เรายังไม่ได้ฆ่าตัวไหนเลยสักตัวมันเป็นการสอนอธิบายบอกก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะ อันนี้คือด่านแรกผ่านแล้ว ต่อไปเป็นด่านที่สอง เอา normal ไปก่อน
Monsters might be hiding out.
โอเคครับเพื่อเนื้อเรื่อง ให้มันต่อเนื่อง
Stay alert.
ที่จริงผมจะเล่นเป็นตัวละคร ไออีกตัวหนึ่งนะ
Civilian, keep up.
ครับ ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย
Stay close if you want to live.
จะเป็นตัวผู้หญิงผมชอบมากเลยตัวตัวผู้หญิง อันนี้จะแบ่งออกเป็นสี่สี่ตัวเขาจะก็จะ
This is an emergency. You have to join the fight too, civilian.
มี ทหารเท้ายืนเดินยิง เงี้ยอะไรข้างหลังข้างหลังมีอะไร
If you don't fight, you will become their food.
เนี่ยมันจะมีทหารเดินเท้าม
Don't say that. We'll do our best to protect you.
ี คอยช่วยเหลือสนับสนุนกัน
This your first time holding a gun?
อ๋อไป เลยพี่
Try to hold it together.
Aim at the enemy and pull the trigger.
เอาเลยเอาครับ ยังไง ก็ได้
Easy, huh?
เอาตามที่ใจคุณ ต้องการ
Your hands can't be shaking.
ตอนนี้เราทำได้ต้องเดินตามเข้าไปก่อน
The elevator is this way.
โอเคครับ แยกคนหนึ่งไปดูตรวจสอบความปลอดภัยอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อันนี้เรากำลังจะไปที่ประตูบานไหนบานนี้เหรอ
Here we are.
โอเค
Unlock the blast door.
เราอยู่แนวหลัง เราอย่าบุกก่อนนะ ไม่ไม่ดีแล้ว เดี๋ยวเรา เรา
They're attacking our men.
มองเท่ง
Attack the monsters!
นั่นนะครับผม นั่นคือสิ่งที่เราก็ต้องกำจัด
Save us!
มดยักษ์ มดยักษ์ มา น้อง น้องใหม่ น้องใหม่ น้องใหม่ครับน้องใหม่
How can they be so big?
น้องใหม่อยากดัง
If you get bitten, you will
ตึงตึงตึงเติมลูก เติมลูก เติมลูก มดพวกนี้กัดเจ็บนะ
Kill them all! Spare no one!
ยิงมัน ไหนครับมัน ผมเห็นแต่มด เอ้ย งั้นยิงมด ยิงมดเลย เฮ้ย หลบไป หลบไป ผมยิงเอง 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 เรียบร้อยครับ อ่า ไอ้กล่องแดงๆเนี่ย วิ่งเก็บไปนะครับ มันจะเป็นพวกอาวุธของเราเพิ่ม เพิ่มเติม เพิ่มขึ้นมาในภายภาคหน้า ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่แหละ เก็บไอ้พวกนี้ครับ มันจะมีกล่อง เอ้ย มันจะมีกล่องเหลืองๆเขียวๆอยู่
What on earth
Let's escape from underground.
เกิดอะไรขึ้น
Head to the elevator.
The elevator's not moving.
ไม่ใช้ไม่ถนัดเลยบอกเลยกดแอล
Cables are all destroyed.
สาม ยุบลงไปเนี่ย
This route doesn't work.
เติมลูกก่อนเติมลูกก่อน
Let's head back.
โอเคครับ ไปทางไหนต่อหัวหน้า
Since we can't use the elevator,
ไปทางนี้ไงทางประตูเนี่ยเห็นไหม
there's a passage for A F Vs.
ไปเปิดประตูซะ
Let's go through that passage to the surface.
ไม่ไป เอาคนอื่นไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้
I'll open the blast door now.
มารอฟัง คำสั่งฉัน
Back off!
ประตูจงเปิด เปิดแล้วก็วิ่งไปแล้ว
Take the pathway for A F Vs.
แต่ ต้องตามวิ่งตามคนคนนั้นไป
Beware of the smoke.
โอ้โหยเห็นในแผนที่ไหมครับ เราจะ เจอพวก
Head to the ground surface.
มนุษย์ต่างดาวมดนะครับ
Follow me!
เยอะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น วิ่งครับวิ่ง เฮ้ย
Still have one more trick up our sleeve. There should be a powered exoskeleton hangar on the floor above.
ตามหัวหน้าของเราไปครับเขาก็คอยสั่งการให้ พวกเราไปอยู่ นี่มีคำสั่งด้วยแล้วก็
Let's move to the hangar, quickly. As long as we have powered exoskeletons, we won't lose to those monsters.
ไนท์อ่ะ yes ตอบอีกเดียว yes โอ้โห มาแล้วครับ เจอแล้วครับผม มา อืม ผมชอบตัวอีกตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นตัวผู้ หญิงอ่าบิน
Let's go for help.
บินได้นะฮะ เดี๋ยวจบด่านนี้ mission นี้ผมจะเปลี่ยนตัวให้ครบสี่ตัวละครนะฮะ
Don't die!
แต่ผมก็คงจะไม่ได้เล่นทุกตัวละครหรอก น่าจะเล่นตัวใดตัวหนึ่งแบบหลักๆ แล้วจริงๆไอ้ตัวละครเนี้ยผมแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยด้วยซ้ำ จริงๆนะ
We'll fix you up later.
สีเขียวๆพวกนี้คือของที่เราต้องเก็บนะครับ สีฟ้าคือพวกเพื่อนเรานะฮะ สีแดงก็คือพวกศัตรูพวกนี้ นี่อะฮะ นี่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  ไอ้พวกนี้น่ะมันจะเป็นเพิ่มเลือดกับกระสุน ไอ้เขียวนี่น่าจะเป็นไอ้พวกของพวกปืน เออ ขอโทษที อ่า แล้วก็แดงๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวเพิ่มไอ้นี่ครับ เพิ่มพลังชีวิตของเรานะฮะ เอาไว้ใช้ในอาการอัปเกรดพลังตัวของตัวละคร
We're surrounded!
อืม
Damn, they're flanking us.
We have to fight for survival.
เราก็ทำการ โทษบุกทะลวงครับ
Do it! Well done!
ยิง
You seem to have some talent.
พวกฝูงมด
Someone hit us instructions!
มาเลยเจ้าพวกมดปลวก เอ๊ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน นั่นไง เปลี่ยนก่อน บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย มดปลวก
We better get the hell out of here! Let's go!
เปลี่ยนนะเปลี่ยน เปลี่ยนปืน
Follow me!
เติมลูกกระสุน เก็บของให้หมดที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ย
There should be powered exoskeletons in the hangar. Do you mean the robot-like things?
เอ้ย รู้แล้ว ว่าจะไปทางนู้น
Can anyone operate a powered exoskeleton?
ฮึบ เก็บของก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยวิ่งตามเข้าไป ไป
Leave it to me!
เก็บอันนี้วิ่งไปทางนู้น ไปเลย เร็วแล้ว จ้ำมาเลย จ้ำ จ้ำ จ้ำเลย จ้ำอยู่ มันวิ่งได้แค่ระยะสั้นๆนะ มันไม่ไม่ยาวนะ เพราะนั้นอย่าวิ่งเลยดีกว่า เออ มีของอยู่ตรงนี้สองชิ้น มันเป็น อ่า ตัวผสมพยาบาลนะครับ เนื่องจากผมยังไม่ได้เจ็บ ยังไม่จำเป็นต้องใช้มันก็ได้ ปล่อยมันไป
What?
ไม่ต้องใช้มันนะครับผม ถ้าเกิด อ่า กรณีที่เราเกิดบาดเจ็บขึ้นมาจริงๆ เราแค่ จำจุดว่ามันอยู่ตรงไหน
This is it.
แล้วก็เราค่อย
I'm opening the gate now.
มาเก็บยาเพิ่มพลังชีวิตของเรานะ มันไม่หายนะ ถ้าเราไม่เก็บ อือหือ ในนี้อย่างเยอะครับ โอ้โห มหาศาล
Powered exoskeletons have been destroyed.
พวกมดปลวก มาเลย
Destroyed! Anyways,
โอ้โห มี มีคนใช้ปืนไฟด้วยเมื่อกี้ ดูดิ เฮ้ย เราอยู่แนวหลังดีกว่า เฮ้อ ผมอยู่ตรงแนวกั้นรั้ว
Are they trying to melt us?
ไอ้มดพวกนี้น่าจะปล่อย ปล่อยพิษออกทางตูดได้ด้วยมั้ง
Joke if you get spit
กัดเราก็ได้นะ กัดเราเจ็บมาก
Get us.
เออ แล้วผมขอบอกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราฆ่ามันเนี่ย กำลังจะหมดเนี่ย ให้ ให้เหลือไว้สักตัวหนึ่งนะ เพื่อทำการเก็บของ แต่เราก็ไม่รู้มันจะหมดตอนไหน เฮ้ย มันต้องวิ่งเข้ามาฝูงดงเนี่ย
Too strong.
ลุ้นแล้วแหละ
Not what I was told.
เก็บของ หมดยัง ของที่เราต้องเก็บ
Looks like there's no functioning powered exoskeleton left.
ยิง ยิงหมดแล้วครับผม ตอนนี้ไม่เหลือเลยฮะ
Gone.
เละ เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
Forget it! Let's get out of here!
Wanna play a word chain game?
Follow me!
อันนี้คือหน้าที่ของทหารเดินเท้า นั่นรังมันหรือเปล่า โอเคครับ เขาให้เราไปอีกที่หนึ่งแล้ว เรายังมัวแต่ยิงยืนยิงอยู่เลย อันนี้เป็นปืน เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ มันจะมีปืนปลดล็อกขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะว่าคุณจะได้เล่นอยู่เพียงแค่ไม่กี่กระบอก ปืน ปืนเกมนี้เยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะเจอของใหญ่ที่มันหนักและรุนแรงขึ้น ตุ้ม ตุ้ม เอ้ยเอ้ย ระวังโดนเพื่อนนะครับ ยิงกันเองตายนะครับ บอกว่า บอกไว้ก่อนเกมเนี้ย
I'm ready to fight.
ถ้าเล่นสองคนนี่
Not against so many.
ต้องสามัคคีกันเบอร์หนึ่งอะถ้ายิงโดนกันนี้ชีวิตจบเลยนะฮะ แต่มันก็สามารถชุบชีวิตด้วยกันได้นะ แต่ว่าพลังชีวิตของ อ่า ของคนที่ชุบอะต้องมีเลือดเยอะในระดับหนึ่งด้วย ถ้าไม่เยอะนี่ก็ไม่สามารถที่จะไอ้นี่มันได้นะครับผม พยายาม พยายามอย่าโดนเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนตาย ยิงสิ ยิงอยู่ ปืนมันดูแลดูโหดร้ายเกินไป
The ground unit fall asleep or what?
กลัวโดนพวกเดียวกันเอง ไม่ใช่อะไรหรอก
Monsters are crawling all over the place.
ยิงกันก็ตายนะครับผม
Definitely come.
This way! Follow me!
อันนี้ผมเล่นเกม เกมเนี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่เคยเล่นก็คือสมัย อ่า เพย์ สอง นะฮะ เพย์ ทู
Horde of ten meter
โอเค อันนี้คือด่านสองของเราก็
Noticed a thing before the shit hit the
เดือดซะแล้ว อันนี้คืออะไรเก็บสิครับ อย่าได้รอช้า มันจะมีเป้า เป้านำทางนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดด่านหลังๆบางทีมันก็จะไม่มีนะ ที่ผมเคย เคยเล่น
It's just fighting.
ไม่มีนะรู้สึก
Easy.
ไอ้พวกนั้นมัน ไปกันเร็วจัง
Can we change the subject?
ไปเร็วจริงๆนะเนี่ย ที่
It's just fighting.
วิ่งวิ่งกระโดด
Easy.
ผมมาแล้ว
Too many video games.
ผมมาแล้วครับจ่า อื้อหือ
Close.
The ceiling is collapsing!
ยิงครับ ยิงยิงเลยครับผมนาทีนี้ต้องบอกเลยว่าต้องยิงแล้วล่ะ ไม่ยิงไม่ได้ครับ โอ้โห แต่ผมบอกเลยผมจะไม่ใช้แน่นอนปืนพ่นไฟ เออ เกมนี้ไม่มีกระสุนหมดนะครับผม คือแบบมันจะมีแค่เติมลูกกระสุนเนี่ยแหละ ที่เหลือก็ตามอัธยาศัยเลยครับ ซัดให้หมด ฆ่าให้ไม่เลี้ยง เก็บบรรทุกตัว
Think about how you're gonna survive.
ปิดท้ายปิดท้ายด้วยบาซูก้า บาซูก้า
You handled yourself pretty well back there for a civilian.
เละตุ้มเป๊ะ
You got what it takes to be a soldier.
อี
You want to join us?
อี อีอี
We'll change route!
เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ในกล่องนั้น มันมีอะไร อ๋อ มีกล่องพลังชีวิต โอเคครับ โอเคครับ ไปก็ ไปครับไอ้พวกนี้รีบจังเลย
Keep moving forward!
คนก็จะดูคงดูของซื้อของมาเก็บของไม่ได้เลย หน่วยหน่วยของเราเนี่ยมันทหารเดินเท้านะ ไป พวกทหารราบที่มี มีลาบแล้วก็มีข้าวเหนียว โอ้โห พวกติดตัวกันไว้นะทหาร
Cover me!
เฮ้ย โอเคครับ โอเค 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 ผมมาแล้ว
Behind this blast door,
ผมมาแล้วครับจ่า จ่าใจเย็นๆนะ
there might be monsters. Stay alert!
ทุกคน เตรียม ตัว
I'm opening the blast door now!
ระวังตัวให้ดี
Hold on, Sergeant.
ไอ้พวกนั้นทั้งเหี้ยมทั้งโหด
Team in preparation.
อย่าได้เผลอตัวเชียวนะ
I'm sure there are tons of monsters on the other side of the door.
ได้เลยครับ แต่เราก็กำลังจะทำการเปิดประตูและยิงถล่มพวกมัน
Ready?
มันต้องอยู่
I'm unlocking it now!
เยอะแน่ๆเตรียมกำลังให้พร้อม พร้อมครับผม ผมลี้ก่อนเลย
Huh? What the?
อ้าว
Man,
ไม่มีอะไรเลย
scary.
เดี๋ยวผิดความคาดหมาย
Grief.
เอาไม่
Let's move on!
ไม่เข้าด้วย เอาไม่เข้าเข้าก่อนนะ อะ โถ่เอ้ย ให้น้องใหม่นำ
I never thought the base would be under attack.
ทำได้ดีมากไอ้น้องใหม่
Why isn't there any contact from the ground force?
ขอบคุณมากครับผม
They must be busy prepping the rescue team.
โอเค โอเค ไอ้ ไอ้หน่วยเนี้ยมันจะรับสมา ภาคนี้น่า ภาคห้าเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นสมาชิกใหม่หน่วยใหม่
The rescue team will be here soon. Must be standing by on the ground surface now.
หน่วย อ่าคนใหม่ที่ เข้ามาครับภาคแรกภาคเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มันมีอยู่แล้วที่ว่ามันทำ อ่า อยู่ เขา เรียกว่าออก
Please come in.
ออกช่วยเหลือปฏิบัติการภาคแรกมันมานี่จะเป็น
Requesting surface sitrep. Dead.
อ่า พระเอกกับนางเอกสองคนนะครับ ที่ว่าเข้ามาใหม่แล้วก็ทำการสู้ตั้งแต่ภาคนั้นแหละ มา เรื่อยๆจนมาถึงภาค
Why isn't there any response from the ground force?
นี้น่าจะเปลี่ยนตัวละครนะ
Maybe something happened.
เป็นไอคนเนี้ยที่เข้า มาใหม่ทำการฝึกใหม่
No matter what happened, their situation can't be worse than ours.
เพราะภาค ภาคก่อนๆหน้านี้มันไม่มีฝึก มันเรียนรู้ด้วยตัวเอง เปิดมาภาคสองปุ๊บ พวกหมู่ อ่าฝูงมด
The rescue team must be waiting on the surface.
ก็บุก บุกไอ้นี่แล้วครับอ่าเขาเรียกว่าอะไรบุกเมือง
We'll be safe once we get out from here.
หลวง ก็ส่งพวกหน่วย Earth Defense Force เนี่ยก็มี
Much more fun than
ตัวทหารที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงที่จะมีชุดติดปีกบินได้น่ะ
Maybe the monsters are biological weapons created by another nation.
สองคน เท่านั้น
That's ridiculous.
Nothing's more terrifying than an army of monstrous living creatures.
ทำการต่อสู้ปูระห่ำ ล้างบางพวกพวก นี้
I read about this in a sci-fi novel.
โอเค
In the story, a bunch of rats got into a spaceship,
ผมกำลังวิ่ง อยู่ครับจอ จอวิ่งไปเลยได้เลยไอ้น้อง
killed both the flight,
จากำลัง วิ่ง
and ended up eating all the food.
จอวิ่งดิจอ
Unlike machines, living creatures can reproduce.
ยิงตูดแม่งเลยดิ ฮะ
Hey, wait a minute.
ใจเย็นๆไอ้น้อง พูดเดียวกันเองไม่ต้องนะ ดูด้วยว่าพวกเรามีกี่คน เดี๋ยวก็ลุมยิงหรอก ขอโทษด้วยครับ ผมแค่คิดแค่ในใจ แต่มันแรงไปหน่อย ดังไปนิด โอ้โห
It's only your fantasy.
โอเคครับผม อ้าว เฮ้ย นั่นใครอะ
Sergeant, you are okay.
โอ้ สวัสดีครับ จอ
I'm going to the surface.
นายทำอะไรอยู่ หืมทำอุปกรณ์ครับ
Open the blast door.
แต่ก็ผม ก็แต่ผมก็ได้
No way.
นอนแล้ว
It's likely that there are monsters on the other side.
อันนี้เป็น
I see.
ทีมไหนเนี่ย อีกทีมหนึ่งนะผม
This is the only route.
ก็เป็นหน่วยที่มันแบบมีบาวอัลฟา
Have to exterminate the monsters.
บาวโอ พวกนี้จะเป็นพวกอาวุธหนักอย่างเดียวเลยดูดิ มันก็เป็นหน่วย หน่วยเหมือนของเรานะครับ มีบาซูก้า แล้วก็มี ผมก็มี มันส่องอะไรข้างบนเนี่ยมันมีอะไร แต่ผมรู้แล้วว่าข้างในนี่มีอะไร เอาจัดเลย อือหื
Nothing to fear.
อ
Exterminate them all!
หลีกไปหลีกไปหลีกไป ผมอยากดัง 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 ไอ้น้องใหม่ แกทำอะไรของแกน่ะ วิ่งยิงมันไงครับ ไอ้ทำอะไร ผมอยากดัง ผมอยากดัง ผมเก็บของก่อน
Never in my wildest dreams could I thought I'd be.
มา บูกันนำบูกันนำอื้อหือ ของอยู่ตรงไหน ผมก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละ ผมขอใช้ปืนพวกปืนกลนี้ยิงแล้วกันนะ พื้นที่มันแคบ กลัวโดนแรงระเบิดของไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของตัว โอ้โดนแล้ว โดนแล้ว ของตัวปืนบาซูก้านะ โอ้อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง ฆ่ามัน ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือ โอเคครับ ได้ครับผม ผมก็พยายามอยู่ครับ ผมพยายามฆ่าอยู่ ผมฆ่าได้เยอะมาก ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน ของอยู่ตรงไหน มันยังไม่ตาย วิ่ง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  ตูม บึ้ม ไม่โดน เอ้า โดน ซ้ำ
Exit is not far.
ซ้ำครับ ผม
We'll be fine once we get back to the surface.
โอเคครับ ตรงนี้หมด
More courageous than anyone else.
จะไปเก็บพลังชีวิตดีกว่า
Is that so?
ไอ้ถังเล็กๆนี่ก็คือเก็บก็เพิ่มเลือดนะครับผม เลือดเราก็เต็ม ไอ้นี่ถังใหญ่นี่ไปเพิ่มทีประมาณสามช่องมั้ง เนี่ยเนี่ยถังใหญ่เนี่ย ไว้สำหรับเลือดเราจะหมดจริงๆ แล้วเราค่อยไปเติม มันเพราะว่ามันเติม
I'll treat you to a... This is the exit.
ทีนี้ ค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะ
Meet up with our unit.
โอเคครับ รู้สึกว่าด่านนี้จะยาวเหมือนกันครับ mission ที่ สอง
We'll be safe once we are on the surface.
โอเค
Now, move it.
เห็นแสงครับ แสงที่ปลายอุโมงค์ โอ้โห สู่ความเฟื่องว่างอันไกลโพ้น
Hey, civilian.
บินไปเลยครับจ่าจะบ้าเหรอเราบินไม่ได้
After we get out,
เราได้แต่วิ่งไปทำมัน
visit the armory. He'll help you with the paper.
หกล้มคุกคานเท่าไหร่เราก็จะไป
Getting used to pulling the trigger?
โอเคครับเราจะได้ออกไปสู่ข้างนอกแล้วครับผม เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับผม
I'm transferring to the logistics division.
ผมอยากจะรู้ว่าแต่ละตัวละครนี่ มัน
Don't worry, civilian.
มีความ สามารถพิเศษ
We're safe now.
อะไรของแต่ละตัวละตัวของแต่ละตัวละครนะว่ามันทำอะไรได้มั่ง สำหรับ mission ที่สองนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Devil Undead นะครับ รู้สึกว่าเราจะได้ของใหม่มา สองชิ้นนะ โอเค อันนี้ก็คือตัวละครตัวนี้ครับผม แล้วก็เวลาจะเข้าไปดูพวกอาวุธเราก็กดเข้าไปดูในนี้ นี่ นี่ไง ได้มาใหม่ อะไรไม่รู้เลย ดูสิ ดูสิ ได้มาใหม่อันนึง แต่เราได้มาอ่าใหม่ อุ้ย สี่อันนะ ไอ้พวกนี้จะเป็นแถวพวกระเบิดมือ พวกขว้างนะครับ พวกนี้ก็จะ นี่ก็ใช่ เนี่ย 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 ไม่แน่ อันนี้อาจจะเป็นปืนก็ได้ คนที่เป็นระเบิด ไอเนี้ยแน่นอน พวกแนวบาซูก้าเนี่ย ไอ้นี่ไงเขาบอกอยู่ว่ามันคืออาวุธแต่ละชนิดชนิดไหนครับเดี๋ยวเราอันนี้เป็นพวก assault rifle เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลูกซองมี sniper มีพวก rocket launcher พวกนี้ก็เป็นพวกระเบิด โอเค เดี๋ยวตัวละครนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้ ผมจะเก็บตัวละครเธอคนนี้ไว้สุดท้ายนะ เนื่องจากผมจะเล่นตัวนี้ยาว แบบยาวๆเลย ต่อไปเป็นตัวละครนายคนนี้นะผมที่คอยส่อง ส่องแสงเล็งยิงอะไรตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะจบ part แรกไว้แต่ตรงนี้นะครับ มันเป็นหน่วยอะไรเนี่ย เหมือนหน่วยวางระเบิดเลยอะ เอาเอาปืนนี้ไปก่อน อันหนึ่งโอ้ยมีสามก็สามก็บอกเลยเหรอ เออแจ๋วเว้ย โอเคครับเดี๋ยว พักไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาต่อกับนายคนนี้ โอเค สวัสดีลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ